มาถึงวัดหนองจิกญวนแล้วครับ นี่บริเวณหน้าวัด โอ้ โบสถ์หลังคาสูงมากเลย บริเวณรอบๆวัดนะครับ แปลกตาดีครับ โบสถ์หลังเบ้อเร่อเลย สูงปี๊ด นี่มาเที่ยงวันครับ เที่ยงวันแดดเลยย้อนแสงหน่อย เดี๋ยวเดินดูรอบๆโบสถ์กันหน่อยครับ โบสถ์สวย หลังใหญ่เบ้อเร่อ โบสถ์สูงไม่สูงดูครับนี่ เดี๋ยวยืนเทียบดู นี่ ผมสูง 170 ก็ประมาณเนี้ย ยังไม่ถึงฐานโบสถ์ ถึงฐานโบสถ์บนดิ แล้วเลยขึ้นไปครับนู่น แหงนคอตั้งบ่าเลย ดูความอลังการ ใบเสมา เดี๋ยวจะลองเดินขึ้นบันไดดูครับ ไปดูพื้นโบสถ์ข้างบน โอ้ บันไดกี่ขั้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า บันไดเก้าขั้น ดูตัวรับหลังคา เขาเรียกอะไรตัวรับหลังคา เป็นรูปหงส์ ดูบานหน้าต่างสวยน่าดูเลยครับ สวยมากบานหน้าต่าง
บริเวณนี้จะตกแต่งเป็นสระบัวนะครับ รูปปั้นพระที่อยู่บนหลังควายนั้นเป็นเจ้าอาวาสรูปปั้นเจ้าอาวาส ตัวนี้เป็นองคุลิมาน ส่วนด้านบนก็คือหอระฆัง
อันนี้วิหาร แล้วก็ศาลาการประเรียน ศาลาหลังใหญ่มากเลย เป็นศาลาสองชั้น ใหญ่โอโถงดีครับ และตรงนี้ก็เป็นห้องประดิษฐานเกจิ แล้วก็จำหน่ายวัตถุมงคล มีโรงเรียนอยู่ในวัดด้วย ชื่อโรงเรียนวัดหนองจิกมั้ง ตรงนี้เป็นศาลเจ้าแม่ ชื่อเจ้าแม่โพธิ์ทอง อันนี้เป็นกองเพลคงไม่ได้ใช้งานครับ อยู่ใต้กุฏิ และตรงนี้ก็เป็น เมรุเผาศพ เมรุสวยมากเลย
ทำพิธีครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สองไอ้ ของไอ้พระองค์ไหนครับปลุกเสกพระองค์ไหนครับ
ข้างบนข้างบน
อ๋อข้างบน
ทำเครื่องรางของขลังไว้ รุ่นหลวงพ่อเนี่ยครั้งแรกทำพิธีกัน หลวงพ่อจอยครั้งนั้นหลวงพ่อรวย
หลวงพ่อจอยที่ศิษย์หลวงพ่อคูณที่ดังๆอะเนาะ
ดังๆที่มรณะไป
อ๋อท่านมาด้วย
เป็นไรไม่มานี่ ไม่เห็นเหรอ วัดโนนไทย
อืม แล้วหลวงพ่อคูณล่ะครับ
หลวงพ่อคูณนุ่นเขามาวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถ นี่ถ่ายไว้
อ๋อ วางศิลาฤกษ์พระอุโบสถ โอ้ดังๆมาเยอะเลยครับนี่ หลวงพ่อพัดก็มาเหรอครับ
เก้าลูก ฮะ
เอาไม่ใช่คนละหลวงพ่อพัด
อันนี้อุปชาฉัน วัดหนองหมู
ไหนๆก็ไหนๆหมดไหน อ๋อท่านชื่อหลวงพ่อสมบูรณ์
นั่นแหละ
แล้ว ไม่ผมแปลกใจโอ้โหแถวนี้วัด เป็นโบสถ์ที่ใหญ่มากเลยครับ
สวย
สวยด้วยสวยสวยมาก วัดอื่นเขายังไม่สูงใหญ่เท่านี้เลย อ๋อมีท้าวเวสด้วย มีท้าวเวสสุวรรณ แล้วสมมุติคนอยากได้บูชาให้มาติดต่อกับหลวงพ่อเนาะ
ไม่มีนายหน้าไม่มี
ตรงเนี้ย ไปเอามาจากท่านตอนนั้นท่านยังมีชีวิตอยู่ไหม
ยังโอ้ยมรณะอยู่ใน โลง
โลงแก้ว
นี่ใครจะได้โชคได้ลาภ มาถึงที่เอา
มาเสี่ยงดวง
หมดตัวเนี่ย
ตื่นแล้ว
แหมวันนี้มาบุญดีจังเลยได้เจอหลวงพ่อด้วยได้รู้เรื่องรู้ราวด้วยไม่งั้นผมก็มาถ่ายเอาบรรยากาศอย่างเดียว
เผยแผ่ พอจะได้เอาเงินมาสร้างไอ้หอสวดมนต์ให้ท่าน
ก็เผื่อใครเขามีจิต
ใช่
กุศลเราก็ไม่รู้จะไปโดนใจใครครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าอยู่อย่างนี้มัน
ไม่มีคนรู้เพราะทางวัดนี่ไม่ได้เผยแผ่
เพราะว่าคงไม่มีรายการ เราคนที่นี่เองด้วย อ๋อยังมี โอ้
นั่นแหละ
ยังมีตะกรุดด้วย
อันนั้นตะกรุดภาคอีสานทั้งนั้น
ตะกรุดก็ให้บูชาหรือเปล่าครับ
ให้บูชาหมดอะอยู่ในตู้
เดี๋ยวผมจับดูหน่อยนะ โอ้ตะกรุด9ยอด9ดอกมั้ยเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อตะกรุดรอบนี้ อย่างตะกรุดนี่เท่าไหร่ครับเนี่ยบูชา
เอ้า มันก็สายนั่นก็200 กว่าบาท250 300เท่านั้นแหละ
อ๋อ
ไม่เอาเป็นหมื่นๆหรอกไม่เอาเป็นพันหรอกรวย
อ๋อมีพระลิโอนอันนี้
นั่นแหละเครื่องรางของขลัง